คือก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวว่าทางสามีนะครับเขาไปร้องเรียนว่าภรรยาของเขาเนี่ยแอบไปกิ๊กกักนะเป็นชู้เป็นอะไรกับผอ.โรงพยาบาลรพสต.แห่งหนึ่งในนนทบุรี ซึ่งเขาก็ไปร้องคุณกันจอมพลัง ประเด็นก็คือมันไม่ใช่เป็นการแบบชู้ธรรมดา แต่มันเป็นการชู้แบบวิตาฐานเป็น BDSM เป็นอะไรอย่างนั้น แต่มันก็รสนิยมอ่ะก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าบังเอิญว่ามันไม่ถูกต้องตรงที่ว่าเขามีครอบครัวแล้วนะซึ่งผอ.คนนี้เนี่ยก็โดนร้องเรียนเป็นที่เรียบร้อย คือหลักฐานอะไรมันชัดเจนนะทั้งแชทเอ่ยทั้งรูปทั้งอะไรอย่างเงี้ยรูปก็โจงครึ่มนะมีน้ำตาตรงน้ำตาเทียนต่างๆ ซึ่งขณะนี้ทางผอ.ก็คือโดนเด้งย้ายไปแล้วเรียบร้อย ย้ายไปก่อน แล้วก็จะมีการตั้งนะครับ กรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงต่อไป โดยให้ไปปฏิบัติราชการที่สำนักงานสาธารณสุขที่นนทบุรีก่อน ยังไม่ต้องไปทำงานตรงนั้นนะเป็นชู้เป็นอะไรเขาไงสามีเขาก็ช้ำใจมีลูกเด็กเล็กแดงด้วยกันมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าผอ.ก็ไม่เหมาะนะ และก็อย่างที่บอกก่อนหน้านี้ สมรสเท่าเทียมผ่านแล้วอีก120วัน การจะฟ้องชู้ฟ้องอะไรกัน ถ้ามาอย่างนี้นี่ก็คือฟ้องได้หมด เรียกร้องค่าเสียหายได้เหมือนกันนะ ประเด็นไอ้ที่จะเข้าใจผิดว่าเอ้ยฟ้องกันต่อไม่ได้ละจริงๆไม่ใช่ อันนี้ก็คือฟ้องได้เลย ไม่ว่าคุณจะแอบแซบแอบกินแอบอะไรกันแบบไม่ต้องเปิดเผยใดๆทั้งสิ้น ก็คือไปฟ้องได้เลย เป็นเมียเก็บเมียอะไรเป็นชู้เก็บอะไรถ้าจับได้ปุ๊บมีหลักฐานไปฟ้องศาลได้เลย โดยที่แบบเงื่อนไขอาจจะไม่ต้องแสดงตัวในที่ธารกำนัลต่างๆ ถ้าแอบแซบก็โดนฟ้องได้เลยนะต่อไปนี้ก็จะไม่มี barrier เรื่องเพศละชายชายหญิงหญิงอะไรก็ฟ้องเลยนะ อย่าไปแอบกิ๊กกักกันนะ ถ้าเขามีแฟนแล้วอะไรเราต้องเช็คหน่อยนะ